I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
มาเน่-โจนส์ซัด ลิเวอร์พูลคืนฟอร์มบดอาร์เซนอลวิลล่าขออีก12แต้มทุบสถิติเรือใบ หงแดงลิเวอร์พูลครับแชมป์พรีเมียร์อังกฤษในซีซั่นนี้ต้องออกแรงเหนื่อยหน่อยนะครับกว่าจะเปิดบ้านบดเอาชนะอาร์เซนอลวิลล่าไป2-0คว้า3แต้มมีเพิ่มเป็น89คะแนนต้องการอีกเพียงแค่12แต้มก็จะทำลายสถิติแชมป์100แต้มของเรือใบสีฟ้าขณะที่แอสตันวิลล่าแพ้เป็นเกมที่20รั้งอันดับที่18ของตารางคะแนนต้องหนีตายอีก5เกมที่เหลืออยู่ต่อไปนะครับในเกมพรีเมียร์อังกฤษเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ที่5กรกฎาคมที่ผ่านมา เรามาดูคะแนนผลสอบของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมนี้กันหน่อยนะครับว่ามีใครสอบผ่านหรือว่าสอบตกกันบ้าง เริ่มต้นที่ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นอาริสันเบเกอร์ได้รับไป8คะแนนจากคะแนนเต็ม10วันนี้โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดเช่นเคยหยุดลูกยิงที่ดีที่สุดของแจ็คกริลิชได้ที่ทรงพลังนะครับจังหวะการยืนตำแหน่งสุดยอดเซฟจังหวะสำคัญให้กับทีมที่ไม่ต้องตกเป็นรองนะครับวันนี้โชว์ฟอร์มซูเปอร์เซฟได้หลายต่อหลายครั้ง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้รับไป6คะแนนในช่วงแรกๆนะครับไม่ได้ดูดีมีพลังเท่าไหร่โดยเฉพาะบอลข้ามฟากจากส่วนลึกส่วนลูกคอสก็ไม่มีความแม่นยำแต่ครึ่งหลังก็ทำได้ดีขึ้นส่วนเกมรับละหลวมนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปลายเกมแต่หลังจากนั้นเขาก็สร้างเกมขึ้นมาส่งผ่านค้นหาพื้นที่ว่างในการส่งบอลเข้าไปให้กับนาบีเกต้าและก็เป็นนาบีเกต้าส่งต่อแอสซิสต์ให้กับมาเน่ในที่สุดนะฮะก็รับไป6คะแนน โจโกเมสได้รับไป 6.5 คะแนนวันนี้เล่นดีและแข็งแกร่งในการดวลบอลกับกองหลังวิลล่าโดยเฉพาะความเร็วที่เข้าบอลได้อย่างแม่นยำนะครับและก็มีช็อตที่เรียกได้ว่านิ่งและเยือกเย็นได้รับไป 6.5 คะแนน เวอร์จิล ฟานไดส์ได้รับไป7คะแนนฟอร์มคงเส้นคงวาเช่นเคยนะครับเช่นเดียวกับโจโกเมสส่วนใหญ่แล้วในการทำงานทางด้านกลางอากาศนิ่งและเยือกเย็นเช่นเคย ส่วนช่วงเวลาที่เลวร้ายครั้งหนึ่งนะฮะภายในเกมเกือบมอบของขวัญให้กับอาร์เซนอลวิลล่าซึ่งนับเป็นอันตรายในการโจมตีแต่เขาก็กลับขึ้นมาด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีและเอาชนะบอลด้วยตัวของเขาเองวันนี้ก็รับไป7คะแนน แอนดี้โรเบอร์สันได้รับไป5คะแนนฟอร์มการเล่นยังไม่กลับคืนมานะครับยังขาดขาดเกินเกินมีช็อตให้เห็นหลายครั้งที่โดนนักเตะของวิลล่าเล่นงานวันนี้เปิดบอลไม่ค่อยเข้าเป้าหมายนะครับยังต้องใช้เวลาในการเรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมา ฟาบิโยได้รับไป7คะแนนเล่นได้ประทับใจในแดนกลางเป็นหนึ่งเดียวในครึ่งแรกที่โดดเด่นในแผงกองกลางของหงแดงและเอาชนะในการแท็กเกิลได้หลายครั้งแต่ต้องเปลี่ยนตัวออกมาพักหลังจากที่ทำผลงานนี้ดีนะครับเขารับไป7คะแนนสำหรับฟามิโย อเล็ก อ็อกเล็กเชมเบลนได้รับไป 5 คะแนนสดใสและก็มีชีวิตชีวากับการเคลื่อนไหวของเขานะครับแต่ก็ไม่สามารถช่วยอะไรในแผงกองกลางของลิเวอร์พูลได้สักเท่าไหร่ยังมีจังหวะขาดๆเกินๆในที่สุดก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับเกมนี้ได้รับไปเพียงแค่ 5 คะแนน นาบีเกต้าได้รับไป 7 คะแนนช่วงเวลาแรกดูเงียบๆไปหน่อยนะครับแต่หลังจากนั้นก็เปิดบอลและทำเกมผ่านคู่กำแพงของวิลล่าได้ดีขึ้นยังหาเพื่อนมาเชื่อมเกมไม่ค่อยดีมากนักในช่วงแรกก็ยังไม่ค่อยหวือหวาสักเท่าไหร่แต่พอครึ่งหลังก็ทำได้ดีขึ้นแล้วก็มาอาร์เซนอลกับซาดิโอมาเน่ในที่สุดนะครับสำหรับนาบีเกต้าวันนี้ได้รับไป 7 คะแนน โมเมดซาลาห์ได้รับไป 6 คะแนนเริ่มต้นได้ดีและดูเหมือนว่าโอกาสที่ดีที่สุดของเขาปั่นป่วนแนวรับอาร์เซนอลวิลล่าแต่จังหวะสุดท้ายยังไม่คมพอเกือบทำให้ทีมได้จุดโทษหลายครั้งโดยแอสซิสต์ใช้ส่วนหัวส่งต่อให้กับเคอร์ติสโจนยิงประตูปิดกล่องซึ่งในจังหวะนั้นถือว่าเก๋าพอสมควรนะฮะ ดีวอกโอลิกี้ได้รับไป 5 คะแนนวิ่งตามหาช่องอย่างไม่ลดละและความขยันมีภายในเกมนี้แต่ก็มีประโยชน์กับทีมน้อยมากยังเปิดบอลไม่ค่อยผ่านเลยนะครับบางครั้งก็สับสนกับตำแหน่งของตัวเองในที่สุดก็ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกไปนะครับวันนี้ก็ได้รับไป 5 คะแนน ซาดิโอมาเน่ได้รับไป 8 คะแนนแล้วก็คว้า Man of the Match ในแมตช์นี้ ทำงานอย่างหนักเพื่อให้ลูกบอลอยู่ในพื้นที่ที่อันตรายแต่ประมาณ 70 นาทีนั้นเล่นดีมากโดยเฉลี่ยเมื่อการมาถึงของโรเบโต เฟอร์มิโนเข้าขารู้ใจกันกับบ๊อบบี้ประสานงานในช่วงแรกไม่ค่อยลงตัวกับเพื่อนในครึ่งแรกนะครับจากนั้นก็พยายามสร้างโอกาสบรรลุเป้าหมายยิงประตูที่ 20 ของฤดูกาลนี้และก็มีลุ้นเป็นดาวซัลโวในฤดูกาลนี้นะครับโดยจังหวะจบสกอร์ที่เฉียบคมนะฮะก็ได้รับไป 8 คะแนนแล้วก็เป็น Man of the Match เราไปดูผู้เล่นตัวสำรองที่ถูกส่งลงมาในสนามกันหน่อยนะครับ เริ่มต้นกันที่โรเบโต เฟอร์มิโนแทนดีวอกโอลิกี้ในนาทีที่ 59 นะครับก็ได้รับไป 7 คะแนน ลงมาแล้วสร้างความแตกต่างเปลี่ยนมิติในการบุกทำให้หงแดงมีชีวิตชีวาทำให้กองหลังแอสตันวิลล่าสับสนแสดงการเชื่อมโยงอย่างเป็นระบบระเบียบวินัยในทันทีและก็เพิ่มความรวดเร็วในการเล่นเกมรุกให้กับลิเวอร์พูลเข้าขารู้ใจกับมาเน่จอร์จิโน วานเนดุมลงมาแทนอเล็ก ออกเล็กแชมเบลนในนาทีที่ 59 ได้รับไป 6 คะแนนลงมาแล้วเชื่อมเกมกับเฮนโดดีๆทำให้กองกลางหงแดงดูดีขึ้นและสร้างความแตกต่างได้อย่างชัดเจน จอร์แดนเนลสันลงมาแทนฟามิโยในนาทีที่ 59 ได้รับไป 6 คะแนนเล่นดีทั้งรับและรุกจากการแผงกองกลางวิลล่าได้อยู่หมัดเก๋าเกมและมีส่วนกับการได้ประตูของหงแดง เคอร์ติส โจนลงมาแทนนาบีเกต้าในนาทีที่ 84 ได้รับไป 8 คะแนน โดยใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีกว่าๆนะครับก็สร้างผลงานอันสุดยอด ความมุ่งมั่นเต็มร้อยความมั่นใจเต็มเปี่ยมกล้าที่จะเล่นและตะลุย เป็นมิติใหม่อนาคตของหงแดง ต่อจากนี้ถ้ามีโอกาสลงเล่นเยอะขึ้น ประสบการณ์เยอะขึ้น ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามอง ในวันนี้จากการยิง1ประตูปิดท้ายนะครับ จับตาดูให้ดีนะครับสำหรับเด็กอะคาเดมี่คนนี้นะครับเคอร์ติส โจน ในกรมเลี่ยมลงมาแทนโรเบโต เฟอร์มิโนในนาทีที่ 90+3 ไม่สามารถให้คะแนนได้เนื่องจากเวลาไม่เพียงพอนะครับแต่ก็มีโอกาสได้รับเหรียญแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนตัวสำรองนะครับที่ไม่ได้ลงสนามก็คืออาเรียน เอเลียต ชาดัน ชาคิลี มินามิโน ส่วนทางด้านคะแนนความสามารถในการแก้เกมของเจอร์เก้น คล็อปนะครับรับไป 7 คะแนน ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในช่วงก่อนเกมก็มีการ rotation นักเตะนะฮะโดยส่งนักเตะตัวสำรองลงสนามหลายคน ไม่ว่าจะเป็นอเล็ก ออกเล็ก แชมเบอร์เลน นาบีเกตาและดิวอกโอริกี้นะครับโดยครึ่งแรกครับอึดอัดกันเหลือเกินนะฮะหลังจากนั้นนะครับครึ่งหลังก็เปลี่ยนเอาโรเบโต เฟอร์มิโน จอร์แดน เฮนเดอร์สัน และจอร์จิโน วานิดุมลงมานะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนเกมลิเวอร์พูลบุกกระหน่ำซัมเมอร์เซลสำหรับใส่แอสตันวิลล่าเลยนะครับแล้วก็ทำลายกำแพงได้สำเร็จ เป็นการแก้เกมที่สุดยอดอีกนัดหนึ่งของ JK นะครับกล้าให้เคอร์ติส โจนลงมา และก็เป็นผลสำเร็จ ในนัดนี้เคอร์ติส โจนก็ตอบแทนความไว้วางใจให้กับ JK นะครับก็ได้รับคะแนนการแก้เกมไป 7 คะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับก็แก้ตัวจากเกมล่าสุดด้วยการเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่าไป2-0นะครับโดยเกมนี้มีสถิติอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง เราไปติดตามกันหน่อยนะครับ ลิเวอร์พูลเอาชนะมาตลอด 34 นัดหลังสุดในศึกพรีเมียร์ลีกที่พวกเขาทำประตูแรกของเกมได้ ตั้งแต่เสมอกับเวสต์แฮมยูไนเต็ด 1-1 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ในปี 2019 ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครเลยตลอด 57 นัดเหย้าหลังสุดในพรีเมียร์ลีกครับโดยแบ่งเป็นชนะ 47 เสมอ 10 แอสตันวิลล่านะครับไม่มีคลีนชีทเลยตลอด 24 นัดเยือนหลังสุดในพรีเมียร์ลีกนัดตั้งแต่เสมอกับเวสต์บรอมวิช 0-0 เมื่อเดือนมกราคมในปี 2016 มันเป็นผลงานต่อเนื่องที่ยาวนานที่สุดของพวกเขาในลีกสูงสุดนับตั้งแต่เดือนกันยายนในปี 1989 38 นัดเยือนนะครับ แอสตันวิลล่าก็ไม่ชนะใครเลยตลอด 9 นัดในศึกพรีเมียร์ลีกโดยเสมอ 2 แพ้ 7 ซาโดมาเน่ครับมีส่วนร่วมถึง 8 ประตูจาก 45 นัดที่ลงเล่นในการเผชิญหน้ากับอาร์เซนอลโดยยิง 6 และแอสซิสต์ไป 2 ก็เปิดกว้างขึ้นนะฮะสำหรับการลุ้นการทำคะแนนเกิน 100 คะแนนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ของพวกเรานะครับก็มาลุ้นกันนะฮะว่าจะทำลายได้หรือเปล่านะฮะนับจากนี้ก็เหลืออีกประมาณ 5 เกมที่เหลืออยู่ให้ได้ลุ้นกันนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your lap, I would love to drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories.